สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก็ ขอ กราบสวัสดีนะคะ เอฟ ซี สายบุญของแม่สวยนะคะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด นะคะ วันนี้กำลังเตรียมตัวแล้วนะคะ อาบน้ำแล้วนะคะ ก็จะเริ่มเปิดทำการนะคะ เคลียร์สินค้า ที่ เอฟ ซี ได้ เอฟ มานะคะ อ่า เอฟ ซี สายบุญทุกท่านก็ได้ เอฟ สินค้ามา วันนี้ก่อนเปิดร้านนะคะ คุณแม่ยังไม่เปิดประตูร้านนะคะ แต่ว่า อ่า คุณแม่ขอเคลียร์ประเด็นนะคะ เคลียร์ประเด็น อ่า ในหัวข้อคลิปนะคะ หัวข้อคลิป เทให้หมดลดให้สุดนะคะ ก็มีคอมเมนต์มาเยอะแยะมากมายนะคะ เอ่อ ก่อนอื่นนะคะ คุณแม่ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ที่ เอฟ ซี ทั่ว สารทิศทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจคุณแม่นะคะ บางทีคุณแม่ก็ท้อนะคะ เพราะว่า ร้านพระครามนี่ร้านร้านแรกปิดมาหนึ่งเดือนละ ไม่ได้แล้วร้านสองก็เปิดเปิดทุกวันค่ะ แต่ไม่ได้ขายสักบาทเลยนะคะ มันก็สร้างความเดือดร้อนให้กับ ทุกๆส่วนนะคะ ลูกน้องก็ไม่ได้มาทำงานนะคะ ลูกน้องปกติเราจะมีสองคน คนหนึ่งอยู่กับลูกชายร้านหนึ่ง คนสองก็อยู่กับเราใช่ไหมคะ แต่วันหนึ่งละ ค่าแรงลูกน้องสามร้อยบาท สองคนก็หกร้อย ลูกชายก็สามร้อยก็เก้าร้อย ซึ่งณวันนี้มันไม่ได้ขายวันละบาทเลยนะคะ เราก็จำเป็นต้องให้ลูกน้องพักงาน พักเลยนะคะ ทั้งทั้งสามคนนะคะ ทั้งลูกชาย ทั้งลูกน้องสองคนก็พักนะคะ คุณแม่ก็ทำงานกับคุณพ่อนะคะ กับน้องนโมนะคะ กับน้องนโม น้องนโมก็อาศัยขายขายของบ้างนะคะ สมมติว่าทุนคุณแม่แปดร้อยนโมก็ อาจจะขายได้แปดร้อยห้าสิบได้กำไรห้าสิบบาท นะคะนโมก็ มาช่วยคุณแม่บ้างก็ได้ ร้อยสองร้อยแล้วแต่คุณแม่จะให้นะคะน้องนโมเป็นเด็กเด็ก เด็กดีนะคะ ขยัน ขยันหมั่นเพียรนะคะนโม ก็เป็นเป็นลูกที่ คุณพ่อคุณแม่รักนะคะ คุณแม่สวยนะมีลูกอยู่สามคน คนโตก็คือ ซันเดย์นะคะ เกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็เปลี่ยนชื่อเป็นวสันต์นะคะ เปลี่ยนเป็นชื่อเป็นวสันต์เพราะว่าซันเดย์มันมันเหมือนกับพระอาทิตย์เนาะ มันเหมือนพระอาทิตย์ก็เข้าใจร้อนก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวสันต์ก็คือฝนนะคะ ส่วนพรจันทร์เนี่ยก็คือ ลูกคนหนึ่งเกิด เกิดวันอาทิตย์ก็เป็นพระจันทร์ไอเป็นพระอาทิตย์นะคะ แต่น้องหยินก็ชื่อพรจันทร์ก็เป็นพระจันทร์อยู่บนฟ้าเลย หน้าตาสะสวยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเอารูปรูปพรจันทร์นะคะ รูปลูกสาวขึ้นหน้ากล้องให้ดูนะคะ ไม่เอารูปคุณแม่นะคะจะเอารูปลูกสาวนะ ขึ้นหน้ากล้องนะคะ ก็จะ เอารูปลูกสาวขึ้นหน้ากล้อง ลูกสาวจะเป็นเด็กน่ารักนะคะ เขาน่ารักเหมือนคุณพ่อนะคะ คุณพ่อเขาน่ารัก เฮียจะเป็นคนน่ารักนะคะ เป็นคนน่ารักนะคะ ลูกๆก็ได้ได้พ่อหมดเลย เขาจะไม่ห้าวเหมือนคุณแม่ ไม่ห้าวไม่ซิ่งไม่แบบ โลดโผนนะใช้คำว่าโลดโผนนะคะ ใช้คำว่าโลดโผนนะคะ คุณแม่สวยก็จะโลดโผนนิดหน่อย แต่แต่ แต่แต่จริงใจนะคะ โลดโผนแต่จริงใจใจดี ดีกับทุกคนนะคะ ใจใหญ่จริงใจนะคะ ใจใหญ่จริงใจน้าโมเนี่ยก็เกิดมา ห่างจากพี่สาวเนี่ย สิบสิบหกปีนะคะสิบหกปี ตอนเด็กๆนโมขี้โรคนะคะนโมขี้โรคนะคะเขาก็มาออกกำลังกายนะคะเป็นคนแข็งแรงนะคะนี่ไม่เป็นโรคอะไรเลย คุณแม่มาเคลียร์ประเด็นนะคะ วันนี้ต้องกราบ กราบขออภัยนะคะกราบ กราบขออภัยทุกๆคอมเมนต์มานะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ที่รับฟังนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ คือคอมเมนต์แบบนี้ค่ะคอมเมนต์แบบนี้ ใส่แว่นตาไว้นะกลัวน้ำตาร่วงนะ คอมเมนต์ว่า แม่สวยทำไม มาขายของถูก ขายให้หมดลดให้สุด ขายถูกเกินไปหรือเปล่า ขายขายแบบ ตัดหน้าเจ้าอื่นหรือเปล่าอย่างเงี้ยคอมเมนต์มา คุณแม่วันนี้คุณแม่ขอเคลียร์นะคะ คนเราน่ะ คนเราน่ะ ถ้าถ้าถ้าไม่จำเป็นน่ะ หรือไม่เดือดร้อน ก็ก็ก็จะยังไม่รู้นะคะ คุณแม่สวยเคยเจอวิกฤตครั้งหนึ่งแล้วตอนโควิดรอบสองนะแต่ไม่หนักเท่ากับรอบนี้ ตอนรอบสองเราเตรียมตัวทันใช่ไหม พอโควิดเกิดมาแล้วก็เย็บแมท เย็บแมท ผ้าคามนะคะเป็นความคิดเราเอง ช่างที่เย็บผ้าทุกทั้งหมด ก็ไปเย็บแมทหมด เราใช้แมทส่งเข้ากรุงเทพวันหนึ่งเยอะมาก แมทผ้าคาม คนอื่นมาทำหลังเราก็สู้เราไม่ได้ เพราะเราคิดก่อนทำก่อน ไอ้รอบสองเราก็มีเงินนะคะรอบสองมีเงิน จากการขายแมทแมทผ้าคาม เพราะรอบสองรอบสามเราก็ชะล่าใจใช่ไหมคะ เราชะล่าใจเราไม่ได้เตรียมตัว เราทุ่มเทของไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า ไม่ว่าจะเป็นหมวกสองหน้าแบบแม่ใส่ ชุดปีก ชุดกางเกงปีก เสื้อเป็นชุด กระโปรงเป็นชุด เพราะว่าเราเห็นว่าตลาด มี มีคนที่จะ แบบเหมือนเหมือนกับเรามองมองตลาดว่ากำลังนิยมนะคะ พอแม่ไปใส่แม่ไปใส่ถ่ายถ่ายแบบ มีคนนิยมนะคะ คนก็ สั่งมาคุณแม่ก็เลยคิดใหญ่คุณแม่ตัดมาเต็มบ้านเลย ชุดกระโปรงนะคะรูดต่อสะโพกกับเสื้อนะคะ วันนี้คุณแม่จะไลฟ์สดนะคะ ชุดกระโปรงถูกๆ แล้วก็วันนี้ชุดกางเกงปีกเยอะมากนะ หลายคนก็บอกว่าของแม่ออกไปเยอะแล้ว ของแม่ออกไม่เยอะอ่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับร้านของคุณแม่สองร้านของยังไม่ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่ออกยังไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์เลย ท่านก็บอกว่า ขายถูกเพื่ออะไรตัดนะคะตัดหน้าราคาคนอื่น หรือคุณขายแบบนี้แล้วคนอื่นจะขายได้ยังไงนะคะ คุณแม่ก็ขอเคลียร์ว่า ลูกค้าเนี่ย ลูกค้าพระคามเนี่ยเขาก็พอใจซื้อแล้วอุดหนุนช่วย กันและกันนะคะ วันนี้ เดือดร้อนนะคะเดือดร้อน ทุกคนเดือดร้อนนะคะทุกคนเดือดร้อนแต่ ต้องหาทางออก คุณแม่ยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะ วันนี้เราซื้อที่ดินมาหนึ่งแปลงนะ ในราคา แปดแสนบาท ตอนนั้นเราเราชีวิตเราดีเราแปดแสนเราซื้อได้ใช่ไหมคะ พอเราเกิดวิกฤตนะคะวิกฤตเราเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ พอเราเกิดวิกฤตใช่ไหมคะเราไม่มีเงินนะคะ เราจะทำยังไงใช่ไหมเราไปยืมใครเขาไม่ยืมนะคะช่วงนี้ อย่าว่าแต่เงิน หมื่นนะคะ คุณแม่เคยไปซื้อส้มตำร้อยสี่บาทไม่มีเงินวันนั้นอ่ะ เขายังไม่ติดหนี้เลย เขาก็บอกว่าโอนเอาโอนเอานะ แต่เน็ตมันเน็ตมันเสียใช่ไหม เน็ตมันเสียโอนไม่ได้ก็ต้องได้โทรหาคุณพ่อคุณพ่อเอาเงินร้อยร้อย ร้อยสี่บาทมาจ่ายให้หน่อยนะคุณพ่อก็วิ่งขี่มอเตอร์ไซค์ เอาเงินมาจ่ายให้ร้อยสี่บาท เขาเรียกว่า ถึงเวลาเข้าตาจนไม่มีใครรู้ถ้าไม่เจอกับตัวเองจริงๆนะคะ อ่า ที่ดินซื้อมาแปดแสนนะคุณแม่เล่าต่อ คุณจำเป็นต้องมาขายห้าแสนบาท ขาดทุนไปสามแสนบาทเพื่อเอาเงินนั้นมาประทังความเดือดร้อนที่มันเกิดขึ้นกับคุณในระหว่างนั้น อันนี้คือความจำเป็นเช่นกันค่ะ เช่นกันกับวันนี้ ที่คุณแม่ขายของถูก ขายของถูก เพื่อ หลายๆ อันนี้ยังหลายเจ้านะคะยังไม่ได้เงินกับคุณแม่นะคะ เราจำเป็นต้องหาเงินเพื่อจุนเจือ จุนเจือองค์กรที่เอาของมาลงให้เรานะ เสาเมื่อกี้เขาไม่ได้สักบาทนะ คุณแม่ก็จ่ายไปคนละพันสองพันเพื่อให้เขาได้ ประทังชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นอยากบอกนะคะกราบขอบคุณนะคะ ที่ เอฟ ซี ช่วย เอฟ วันนี้คุณแม่ก็จะไลฟ์อีก ถ้าเราฟังคนรอบข้างดราม่ากับเรา เราก็ไม่มีเงินเราก็ไม่มีกินเราทำอะไรที่มันสุจริตนะ สุจริตแล้วก็บริสุทธิ์โดยการเรานำสินค้าในบ้านเราออกมาขาย เคยเห็นเนาะ คนเราไม่มีต้องเอาของในบ้านไปขายขาดทุนก็ต้องขาย เพราะประทังชีวิตวันนี้คุณแม่ก็แบบนั้น คุณแม่ก็แบบนั้นเลยนะคะ ของแม่ล้นร้าน อีกร้านหนึ่งยังไม่ได้ขนมาเลยนะคะ ปิดไว้เดือนหนึ่งยังไม่ได้ขนมา วันนี้นะคะ คุณแม่จะไลฟ์แบบถูกนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี เตรียมเลยนะคะหนึ่งทุ่มนะคะ หนึ่งทุ่มนะ เรื่องประเด็นคุณแม่เคลียร์แล้วว่าคุณแม่ไม่ได้ขาย ใส่ใคร ไม่ได้ขายตัดหน้าใคร แล้วก็ไม่ได้ขายว่า เออ เห็นร้านใหญ่แล้วขาย ยังไงก็ได้ไม่ใช่ ไม่มีใครไม่อยากขายของ ไม่ได้กำไร ไม่มีใครไม่อยากขายของได้กำไร แต่ถ้าช่วงมันเข้าตาจนมันจำเป็น คืนนี้แม่จะไลฟ์ชุดนะคะ ชุดกระโปรงนะคะ กระโปรงกับเสื้อนะคะ ราคาลดสุดๆนะคะ ชุดกางเกงนะคะ ชุดกางเกงนะคะ กางเกงกับเสื้อลดสุดๆ แล้วเสื้อยืดนะคะ วันนี้คุณแม่จะเอามาโละให้หมดเลย มันเยอะนะคะ หลังจากโควิดเสร็จเราค่อยทำใหม่นะ เบอร์อาจจะแหว่งๆก็ไม่ว่ากันนะคะ รับรองถูกแน่นอนนะคะ ฝากด้วยนะคะ คืนนี้ คลิปสั้นๆที่เคลียร์ประเด็นนะคะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะ หวังว่าคงเมตตานะคะ หวังว่าคงเมตตา หวังว่าคงเมตตาสนับสนุนนะคะ เอฟของนะคะ ฝากลูกฝากหลานฝากคนที่เรารัก ซื้อไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ กับไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนะคะ ฝากด้วยนะคะ คุณแม่จะเปิดร้านแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลย สวัสดีค่ะ ขอให้รวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ